สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทางช่องของ เยอร์ chanal นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ การเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นงานทั่วไปนะครับซื้อมาจากในแอปนะครับ ก็ราคาไม่ไม่ถึงร้อยนะครับผม ก็เลยถือโอกาสมารีวิวแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เวฟหนึ่งสองห้า เอส นะครับผมหัวถึกนะครับ ก็ตัวเดิมของผมมันอ่า มันใช้แล้วมันล็อกคอไม่ได้นะครับก็ เลยโอกาสถือมารีวิวนะวิธีการเปลี่ยนอ่าเบื้องต้นในส่วนเบื้องต้นนะครับผมก็ได้ทำการถอดชุดสีนะครับชุดสี ด้านหน้านะครับผมซึ่ง เราก็จะมาเปลี่ยนตัว อ่าตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนะครับ ที่ต้องถอดนะครับก็มีชุดสีด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ ตัวน็อตแผงคอนะครับตัวนี้ผมก็ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะติดสายโช้คนะครับอ่าต้องต้องได้ยก ชุดแผงคออ่าตัวนี้ทั้งชุดยกขึ้นนะครับผมก็เลย ต้องนำมาถอดครับ อ่าฝั่งนี้น่าจะ ติด สายคันเร่งนะครับ ต้องได้ถอด สายคันเร่งอีกนะครับ ใช้วิธีถอดลูกเร่งนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองยกดูนะครับ อ่า โอเค มันจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวครับ ตรงนี้แล้วก็ตัวล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะครับ ได้แล้วครับแล้วก็มา ถอดนะครับปลั๊กนะครับ จะมีสองเส้นนี้นะครับ ตามสายเลยนะครับ โอเค แล้วก็มา ตัวใหม่นะครับเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ราคาพอใช้ได้นะครับราคาไม่ไม่แรงมากนะครับ ก็ ลองมาใช้ดูก่อนนะครับว่า อนาคตมันจะเป็นยังไงนะก็อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ไม่ค่อยมีงบนะครับราคาอ่าแท้เบิกนะครับก็เกือบพันนะครับชุดชุดหนึ่งนะครับ ก็เป็น กุญแจเล็กนะครับ เอาแค่ ตึงมือพอนะครับอ่า เดี๋ยว ถอดรอบหน้านะครับมันมันจะลำบากนะเอาแค่นี้นี้นี่พอนะครับ แล้วก็มาต่อ เข้ากับสาย เหมือนเดิมนะครับ ตามเส้นเลยนะครับมันจะมีเส้นแดงนะครับแล้วก็ ดำแดงนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับ ก็ขออนุญาต ใส่ อันนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ โอเค ก็ถือว่าผ่านนะครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับ โอเคขออนุญาต ประกอบ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนตัวหลังต่อนะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับก็ได้ถอด ต้องได้ถอดชุด สีนะครับแล้วก็ เหล็กท้ายเบาะนะครับโอเค แล้วก็มาถอด ชุดไฟท้ายนะครับตัวนี้ครับ ก็มา ยกครับชุดไฟท้ายนะครับก็ระวังนิดนึงครับ แล้วก็ มันจะติด ติดเดือยด้านล่างนะครับ ไม่รู้แค่นี้จะออกไหมนะครับ โอเคก็เอาแค่นี้ก่อนครับน่าจะได้นะครับ นะครับมันก็จะมี คลิปล็อกด้านในนะครับ นะครับ ก็จะมีตัวล็อก ผมก็ได้ ทำการแกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะล็อกอยู่นะครับ ตัวเป็นกิบล็อกนะครับแล้วก็ สามารถนะ ให้เพื่อนๆนะครับมันจะมีคลิปล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆขยับขยับแล้วก็มันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับ ในส่วนตัว ตัวที่เป็น ล็อกนะครับ มันก็จะหลุดนะครับ ก็สำหรับตัวใหม่นะครับ สำหรับวิธีการใส่นะครับก็
ตัวนี้นะครับ
ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในนะครับ ผมว่า ชุดไฟท้ายมันเกะกะนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เพื่อนถอด ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ชุดไฟท้ายออกเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างเกะกะนะครับมันก็จะเห็นชัดๆนะครับ ก็จะมีตัวล็อกด้านในนะนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ อ่า โอเคครับผม ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการใส่ ตัวล็อกกุญแจด้านหลังนะครับ ตัวล็อกเบาะนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ ทั้งชุดนะครับ อ่า เดี๋ยวลองขออนุญาตมาลองเทสดูนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ มาลองตัวข้างหน้าอีกรอบนึงนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ โอเค ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับทางช่องของ เยอร์ chanal นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆมานำเสนอก็ ประมาณนี้ครับผม